กระเจี๊ยบเหรอ
กระเจี๊ยบกิน
เหรอ
กระเจี๊ยบจิ้มกับน้ำพริกอ่ะน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิ เนี่ยน้ำพริกปลาร้าเนี่ย ปลาร้าปลาทู อย่างเงี้ยนี่ดูโอ้โหงามๆทั้งนั้นเลยนี่
อ๋อ
ค่ะผักกำลังกิน
ปลูก
โอ้โห
เลยอ่ะ
ฝักกำลังกินกำลังทาน
มันดกมากเลยนะตรงนี้นะ
เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นอีกเห็นไหม
อื้อหือ
แล้วสวยด้วยนะ
ทำไมมันไม่มีแมลงกินเลยอะคะจ่าโชติ
นี่ สดๆเลย
สดๆเลยนะครับนี่โอ้โหแล้วฝักใหญ่แล้วก็ดกมากนะครับ
โอ้ ก็
วันนี้คงจะต้องฝากท้องไว้กับกระเจี๊ยบแล้วครับ
กลับไปก็ต้องหาน้ำพริกเลยดีกว่าน้ำพริกอะไรก็ได้ตาแดงก็ได้
น้ำพริกกันเลยนะครับ ช่วงนี้โยมทานเจ น้ำพริกเจก็มีอร่อยฮะ
พริกเจก็มี
ครับ
เนี่ยดูดิ นี่
โอ้โหมันดกจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่
นี่กระเจี๊ยบ
ดกมากครับ
ปลูกไว้นะครับ พระปลูก
ใครปลูกครับ อ๋อพระปลูกไว้นะครับอยู่ที่
พระปลูกดิน
อุทยาน
โยมก็มาถมดินไว้หน่อยมันมีดินใหม่หน่อยก็เลย
เอาดินมาถมด้านหน้าใช่ไหมพี่
ใช่ก็เลย ได้ผลผลิตอย่างเงี้ยที่โยมเห็นเนี่ย
นี่แหละครับผลผลิตของฝีมือของพระนะครับ
ครับพระที่อยู่
ที่เขาว่าพระธรรมเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับพระธรรมจะงาม
จะงามนะครับเพราะว่ามือพระธรรมนี่เป็นมือที่
ครับผม
เขาเรียกว่ามือที่สงบมือที่เย็นใช่ไหม
ครับถ้าไม่ดีก็ตายไปเลย
<laughs> โอ้ย เจี๊ยบรสพระธรรมนะหลวงพ่อบอกนี่
ถ้าไม่ดีก็ตายไปเลยอย่าพังปุ้ง
ครับ
ผักที่งามมาก
โอ้มันงามจริงๆนะครับหลวงพี่ครับโอ้โห
นี่
อันนี้มันที่ไหนอะหลวงพี่มันอยู่ที่ไหน
ลพบุรี ลพบุรี
อุทยานที่หลวงพ่อทำไว้อะ
อุทยาน
อ๋อ
เกษตรพอเพียง
ครับ
เขาวังเย็น
ฮะอ๋อมัน
โคกสำโรงลพบุรี
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันสามารถปลูก
เนี่ย ผักปลูก
ผักพืชผักสวนครัวได้งอกงามเจริญงอกงามขนาดนี้นะ
แจ่มจันทร์
สุดยอดจริงๆนะครับนี่
เล็กๆน้อยๆแต่สองกระป๋องอ่ะ
สองกระป๋องไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแถวหนึ่งนี่ยาวประมาณสัก กี่เมตรได้เนี่ย
10 เมตร15 เมตร
ไม่ถึงมั้งถึงไหม
15 เมตร
ประมาณสัก10 เมตรได้ฮะ
15 เมตร15 เมตร
15อาจารย์
อ่ะ
15
สรุป15เมตรนะครับ
เมตร
ได้ผลผลิตนะครับ ก็เป็นโอ้โหเป็นที่น่าพอใจมากเกินคาดนะเกินคาด
พอใจ
เก็บมากสุดเลยอ่ะ
พอใจได้เหือหนึ่ง
เก็บกระเจี๊ยบจนเหนื่อย
จ้ะ
เดินไม่เหนื่อย
เดี๋ยวไปเก็บ ข้าวโพดอีก
เดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดต่อ
ต่อ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
อ๋อมีข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยครับพี่
จ้ะ
ไปกันเลยพวกเรา
ข้าวโพดข้าวเหนียวพระหน่อยวันงานใครมาจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวงวดหน้าโยมจะได้มาเก็บ
ข้าวโพดพระหน่อยขนาดไหน ข้าวโพดวังเย็น
เม็ด
เนี่ยยังเก็บได้ตลอดเงี้ย
นี่โอ้ยโอ้ยนี่ดอกเดือกพ่อมันก็ขึ้นนะเนี่ย
ยังมันออกมันจะออกไปเรื่อยๆนี่เพราะมันต้นมันจะเริ่มโตเก็บข้าวโพดต่ออ่ะ
อืม
อันนี้
โอ้โหได้หลายกระป๋อง
ต้องเทไว้หลังรถก่อนแล้วก็
อ่ะ
เดี๋ยวเอากระป๋องใส่
นี่ จ้ะ
ข้าวโพด
เนี่ยแค่ตรงนี้ใช่ไหม นี่แค่ที่นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวเองอ่ะ
10
เอ้ย
ใช้ที่นิดเดียวเอง
นี่เดี๋ยวเก็บภาพ
พื้นที่ 10 คูณ 15 เมตร
กุ้งเก็บภาพนี้หน่อยข้างบนนั้นก็ลงปลูกได้หมดอ่ะ ถ้าใช้ดินปุ๋ยใส่ดินข้างล่าง
ความจริงถ้าอยู่นี่เนี่ยเราเก็บดอกไม้แบบนี้ขึ้นบูชาพระได้เลยนะคะเนี่ย
เยอะเยอะเก็บขายยังได้เลย
อ๋อ
ส่งตลาดได้เงี้ย
ในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะครับบานชื่นอย่างนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่ค่อยมีนะ
มันจะมีเป็นพวกเยียเวล่าไปเลยอ่ะแต่แพงด้วยอันนั้นอ่ะ
นี่บอกว่ามาจากชัยนาทมาปนๆกันก็เลยออกหลายหลายสี
ก่อนตรงหลังที่กุฏิที่ตรงพระอยู่นะ พระติ๊กเขาปลูกไว้ก็งามสวย
ค่ะ
แต่ข้างหน้าจะสวยกว่าเพราะว่าเขาเรียกดอกซ้อน
แต่เนี่ยนะ
ตรงหน้าประตูเนี่ยอ๋อดอกมันจะซ้อนหลายชั้น
อ๋อเมื่อกี้หลวงพ่อเห็นแล้ว
สู้เครื่องไม่ได้
อันนี้ไม่ค่อย
ที่เดียวมีน้อยเนี่ย
แต่นี่มันปน นี่ปนกันก็สวยแบบธรรมชาติของเขาเองอ่ะ
อ่ะข้าวโพดไม่ต้องใช้มีดใช่ไหมหักเอา
ครับ
นี่เก็บ สวย สวยนะพ่อ
อ่ะไปเดี๋ยวไป
จ้ะ
เก็บกระเพาะเก็บภาพหล่อๆสักภาพอ่ะ
ตรงไหนนี่เหรอคะ
นี่
เปล่านี่เก็บ
อ่ะ
เอาโยนเลยพ่อ
ที่เขาไปกินสเต็กกันนะคะ
อ่ะ
อย่างนั้นยังได้เลยดูพื้นที่เยอะขนาด
เนี่ยตรงนี้ เอาสวย
งั้นมันอ่อน
เย็นจริงๆนะคะชื่อวังเย็นเนี่ยมันกลายเป็นเย็น
พวกนี้ต้องไปซุปต้มซุป